สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือได้เอากับข้าวมาให้คุณเสือนะคะ มาหาคุณเสือว่าอยู่ไหนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพราะมาเพราะว่ามี เอฟ ซี นะคะ สั่งกับข้าวให้คุณเสือนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ปิ้งไก่นะคะ แล้วก็มีขนมหวานด้วยนะคะ ปิดท้าย
มาแล้ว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 
มาแล้วค่ะ มาแล้ว นี่นะคะ
จากที่ไหนเนาะ
อ๋อจาก คุณป้าต้อยค่ะสมคิดนะคะ
คุณป้าต้อย อ๋อครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับอาหารนะในวันนี้นะฮะ
จับจับจับอีกค่ะนี่
มีอย่างบ้างเนาะ
ข้าวเหนียวค่ะแล้วก็ปิ้งไก่ปิ้งปลาดุกนะคะ
ข้าวเหนียว ปิ้งไก่ปิ้งปลาดุกนะครับ
แล้วก็ขนมหวานนะคะ
โอ้มีขนมด้วยนะฮะ
ค่ะปิดท้ายด้วยขนมนะคะ
ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ป้าต้อยใช่ไหมครับ
ค่ะป้าต้อยสมคิดค่ะ
อ่าขอบคุณป้าต้อยมากๆเลยสำหรับอาหารในเช้าวันวาเลนไทน์วันนี้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ถูกใจพี่เสือมากพี่เสือก็จะทานให้อร่อยแล้วก็อิ่มไปทั้งวันแน่นอนนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณป้าต้อยขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ที่เอามาส่งด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่นะฮะอยู่ที่
ไปก่อนนะคะ จะไปหานิกกี้ไปหานิกกี้ก่อนค่ะ
หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ มาส่งถึงที่เลยฮะ
เห็นไหมคะนิกกี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอ้าวนิกกี้ไปไหนเมื่อสักครู่ยังอยู่เมาะแมะเมาะแมะแถวนี้
เห็นอยู่เหรอคะ
ครับ สงสัยเดินไปทางหน้าบ้านแล้วนะฮะ
ค่ะจะไปหาหน้าบ้านก่อนค่ะ
ขอบคุณนะครับ
จ้า อืม ขี่มอไซค์ก่อนนะคะ โอ้ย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  นี่แม่ใหญ่ก็จะขี่มอไซค์แล้วนะคะ ไปไปไปหานิกกี้นะคะ โอ้ก็เสียงมอไซค์นะคะ อันนี้มันไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ ก็เลย ปิดเสียงไม่ได้นะคะ ต้องขี่มอไซค์ไปหานิกกี้ก่อนละค่ะ โอ้ย นิกกี้ นิกกี้ อยู่ไหนเอ่ย นิกกี้ครับ ไปหาถามตรงหน้า เดี๋ยวไปถามตรงนั้นก่อนนะคะ ไปถามนิกกี้ก่อนเด้อค่ะ ไปถามหานิกกี้ นิกกี้อยู่ไหนเด้อ ค่ะ เห็นนิกกี้บอ
ฮะ อยู่เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่เห็นอยู่บอกค่ะ
นึกว่าแม่ผู้ใหญ่จะเอากับข้าวมาให้กินบอกว่าเอากับข้าวมาให้
คุณเสือนิกกี้นะคะ
โอ้โห
แบ่งแบ่ง
แม่ผู้ใหญ่มากินข้าวกันนะครับแม่ผู้ใหญ่นะครับ
งั้นก็ฝากไว้เลยนะคะ
แบ่งนิกกี้ด้วยกินด้วย
พ่อมาต่อย
ครับ
ฝากไว้ให้เนเดอร์โมนิกา
อืมเสร็จแน่นิกกี้
นี่นะคะ
ทำไมลูก
นิกกี้แกเสร็จแน่
ค่ะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะของนิกกี้นะ
นิกกี้อาหารแกเสร็จแน่
แน่เราขโมยอาหารหมา
คะ
ใช่ไหมลุงชา
เออ เอาเหรอ
นั่นนู่นน่าจะใช่แล้วให้พ่อมาต่อยเอาให้มันเด้อค่ะ
ขอบคุณที่ตามครับกินให้อ้วนรวยขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 แม่ผู้ใหญ่
ข้าวอร่อยมาก
จ้า
กินกันม่วนซื่น
ถ่ายเอายายยายจะขโมยของนิกกี้
เหรอคะ
อ่า
จ้า
เพราะว่านี่ยายไม่มีอันกิน
อ๋อได้ค่ะ
ยายไม่มีอันกิน
ต้องขอยืมจากนิกกี้ก่อนเนาะเรียกว่า
ยืมก่อนนะ
ขอยืม
ขอยืม
แบ่งเลยแบ่งจากนิกกี้เลยแบ่งเลยเหรอ
จ้า ได้ค่ะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ
โอ้มันมีตับมีกลิ่นด้วย เกรงใจมัน เดี๋ยวก็จะหาว่าแย่งหมากิน
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะว่ากินของหมาเนาะ
เออ
นู่นค่ะ
ไม่มากินข้าวนะ
เอาเลยค่ะ คุณยาย เดี๋ยวจะไปถวายพวงมาลัยต่อค่ะ
จ้า
เลือ
ลุงชาญ เอฟ ซี บอกว่าเห็นพริกแล้วไม่กล้ากิน
หึ
คำที่ลุงชาญกินอ่ะ
อะไร
พริกมีเยอะนะ
อร่อย
อะไรคะ
อร่อย พริก
ลูกโดด ลูกโดด
อ๋อ เดี๋ยวจะเอาพวงมาลัยไปถวายอีกก่อนค่ะ เหลืออีกหกวันพวงมาลัยก็
ไปเด้อ
คือแบบกินข้าวเราไม่ได้อวดนะ แค่บอกว่า
โจโจ
นี่คือเห็ด
โจ
แล้วก็ผักหวาน เราไม่เคยอวดเวลากินข้าวนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกให้นะคะ ให้โจ้มากินข้าวบอกคะ
เราเวลาเราไปกินบุฟเฟ่ต์เลยกินซูชิเราก็ไม่เคยอวดนะ
พ่อมาต้อย
แต่เรากินเห็ดเราไม่ก็ไม่อวดนะครับ
ให้โจ้มากินข้าวบอก
ใช่ ผักหวานจะเป็น
มันยังละมาดูนะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์รักลุงกับป้าจ้า รักเหมือนกันค่ะรัก
นี่ค่ะ เราก็จะไปนะคะ ที่หลวงพ่อ พระพุทธชินราชนะคะ แม่ใหญ่ก็จะรีบเดินเลยล่ะค่ะ นิกกี้อยู่ตรงไหนเนาะนิกกี้นี่ อ๋ออยู่กับ คุณโจ้กกอกนะคะ นิกกี้เนาะ นิกกี้นิกกี้กินอาหารเลย ฝากไว้กับมาต่อยละเด้อ
อ้าวพูดถึงแม่บ้านเปี่ยวก็มาทันทีเลย
นี่นะคะนิกกี้ค่ะ
มาแล้วครับแม่บ้านผู้ใหญ่นิ่ม
อ๋อ
มาแล้ว
เห็นแล้วนะคะเห็นแล้วค่ะนี่ ครับผมครับผม อืมน่ารักมากเลย เจอแล้วล่ะค่ะ <laughs>
เองก็วันวาเลนไทน์แล้วเองไม่มีคู่เลยเนี่ยฮะ
นี่ค่ะก็มาถวายพวงมาลัยเช่นเคยนะคะ นี่เราก็จะเอาของที่ไหว้เมื่อวานเนี่ยนะคะ ลงมาไว้นะคะ แล้วก็จะเอาอันใหม่ขึ้นไปค่ะ วันละสองพวงนะคะ นี่ค่ะ เอามาถวายให้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนนะคะ ขออธิษฐานให้ เอฟ ซี นะคะ จุดธูปแล้วก็จะอธิษฐานด้วยค่ะ แต่ละวันเนาะ สาธุ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปพระพรหมสีหน้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็วางแล้วค่ะ แล้วก็จะจุดธูปนะคะ ตรงนี้ก็ จะจุดธูปทุกวันนะคะ
ขอบคุณนะครับ ก็ดีแล้วดีแล้วล่ะครับที่ทุกคนที่ช่วยกันนะครับใส่ใจนะครับเอาใจใส่ ช่วยกันใส่ใจ ตรงนี้นะครับ ช่วงหน้านะครับ
สาธุนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่แม่ย่าโสระพีนะคะ
กินข้าวแล้วยังเห็นแล้วนะครับ มีนักข่าวเต็มหน้าบ้านเลยเหรอ มากันแล้วใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวให้เต้ก่อนนะครับผมไปดูแป๊บนึง ไม่มีนะ ผมไปดูแล้วนะครับ ไม่มีนักข่าวนะครับ ตอนนี้ไม่มีนักข่าวมาทุกคนเลยนะครับ เงียบครับ หน้าบ้านลุงผมเงียบเลย สวัสดีจ้าน้องตุ้มตามสวัสดีนะครับ คุณเดือนเพ็ญ คุณเดือนวันเพ็ญนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ก็หน้าบ้านลุงพลไม่มีอะไร
สาธุค่ะ
เงียบนะครับ
นี่ค่ะ
ก็
อันนี้ก็คือ ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะ ที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะคะ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจจะประมาณนั้นเนาะ นะครับ